สวัสดีครับผมบอยท่าพระจันทร์นะครับวันนี้เราจะไปดูพระกันที่เซ็นทรัลพระรามสามนะครับแต่ตอนนี้เบื้องต้นเท่าที่เราดูจากรูปนะโอกาสที่จะแท้เนี่ยยากมากนะครับแต่เพียงแต่ว่าที่เราจะไปเพราะว่ามันจะได้ไม่คาใจนะครับเพราะว่าวันนี้ก็พูดตรงๆเลยว่าดูลายมาเยอะมากแล้วองค์นี้เป็นองค์หนึ่งที่น่าสงสัยเพราะว่ารูปที่เขาถ่ายส่งมาเนี่ยมันไม่ชัดนะครับแล้วก็เขาก็พยายามแล้วก็ไม่ชัดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เราคิดว่าผมจะไปกินข้าวต้มปลาพระรามสามนะครับก็เลยนัดเขาที่เซ็นทรัลเลยเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าไปดูแล้วแท้ ก็ถือว่าโชคดีสองต่อนะครับถ้าไม่แท้อย่างน้อยก็ได้กินข้าวต้มปลานะครับเดี๋ยวจะไปกินลุยกินข้าวต้มปลากันต่อนะครับแต่ตอนนี้เรายังมีเหลือให้ลุ้นหน่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนหน้าจอของพระองค์นี้เป็นอย่างไรนะครับเพิ่งจะเซฟรูปมาประมาณหนึ่งนะครับนี่องค์นี้เลยนะครับ นี่ เกิดแท้นะมึงเป็นเรื่องเลยนะครับชัดไหมเอ่ยชัดไหม นี่นะครับถ้าเกิดองค์นี้นะครับนี่คือเขาถ่ายชัดได้เท่านี้นะครับส่วนด้านหลังไม่ต้องพูดถึงนะครับ เบลอสนิทครับเบลอสนิทครับ เบลอนี่หมายถึงว่าไม่ใช่หมายเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเบลอนี่หมายถึงไม่ชัดนะครับ แหมไม่ใช่ทุกอย่างตอนนี้จะตีเป็นหัวอย่างเดียวนะครับ เราจะไปดูกันว่ามีโอกาสที่จะแท้หรือเปล่านะครับแต่เบื้องต้นเท่าที่ผมดูจากรูปเนี่ยโอกาสแท้มีประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ที่สำคัญนะฮะ เราจะไปกินข้าวต้มปลา ตอนนี้เรามาอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสามแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปเดินดูก่อนว่าเจ้าของเนี่ยเบื้องต้นเขาออกมาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับแต่เดี๋ยวเราลองไปดูว่าถ้าเกิดแท้หลังจากที่แท้แล้วเนี่ย เราเช่ามาแล้วแล้วเราจะมาลงคลิปให้ดูกัน ตอนนี้เราไปดูเรียบร้อยนะครับใช้เวลาดูประมาณ ห้าวินาทีนะครับห้าวิห้าวินาทีนะครับแต่ที่ช้านะครับช้าตอนช้าตอนแกะนะครับแต่ตอนนี้เบื้องต้น ถ้าที่ผมดูเบื้องต้นมันไม่แท้อยู่แล้วแต่ลองแกะเพื่อความชัวร์ให้มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสรุปสุดท้ายนะครับ เก๊แบบบวมๆนะครับแต่พระมันอยู่ในเลี่ยมเก่าเลี่ยมทองเก่ามันเลยมองยากเดี๋ยวให้ดูรูปอีกทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือตอนแรกเนี่ยที่เราดูว่า มีโอกาสแท้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า มันเลี่ยมเก่านะครับแล้วก็มันมีภาพความเก่าอยู่นะครับแต่บังเอิญว่ามาดูตัวจริงปุ๊บ นะครับแกะมาหนึ่งนะครับ เหรียญมันบวมนะครับสองนะครับข้างเลื่อยผิดสามความคมชัดไม่ได้นะเรียบร้อยฮะเก๊นะฮะอันนี้น่าจะเก๊เก่าไม่ต่ำกว่าสักสามสิบปีก่อนเป็นเก๊เก่านะครับเจ้าของเองก็ไม่มั่นใจตัวผมเองมั่นใจฮะแกะมาแล้วไม่แท้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวต้มปลากันต่อครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ตรงแถวแยก แยกชาเทียมนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าร้านข้าวต้มปลากิมโปนะครับหลังจากที่เราไปดูพระ หลวงปู่เอี่ยมมาแล้วฮะหลวงปู่เอี่ยมก็เป็นพระปลอมนะ <laughs> พอปลอมเสร็จปุ๊บก็อย่างที่บอกฮะตอนแรกจะไปวิ่งสุดท้ายเขาเรียกมาดูพระ ปรากฏว่าพระปลอมปลอมเสร็จก็อย่างที่บอกฮะจะมากินข้าวต้มปลานะครับก็เดี๋ยวเราพอกินเสร็จปุ๊บเราจะไปกินหมั่นโถกันต่อนะครับ เรากำลังจะมาทานข้าวต้มปลานะครับ ข้าวต้มปลาเต่าเต้ยแบบนี้ฮะนี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยร้านเนี้ยผมเคยมาทานเมื่อสองสามปีก่อนครับก็ตอนแรกก็ยังเอ๊ะ รสชาติเป็นยังไงวะอะไรเงี้ย ครั้งแรกๆมาเนี่ยไม่ได้กินน้ำจิ้มผมเป็นคนไม่ชอบใส่น้ำจิ้มฮะ ก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆนะครับพอตอนหลังเริ่มเริ่มจะกินน้ำจิ้มของเขานะครับเฮ้ยใช้ได้เว้ยร้านเนี้ยต้องกิน เต่าเต้ยแบบนี้นะเนื้อเต่าเต้ยแบบนี้ แล้วก็ต้องใส่หนังปลาเก๋า ผมอาจจะเป็นปกติมันก็ไม่ได้กินหนังปลาเก๋าเท่าไหร่ฮะนี่แต่เป็นแบบนี้อร่อย หนังปลาเก๋าร้านนี้นี่ผมว่าเจ๋งมากเลยนะ เมื่อก่อนเคยสงสัยเหมือนกันนะครับว่า ทำไมการไลฟ์สดหรือการเอ่ออัด YouTube อัด YouTube เนี่ยฮะเรื่องการกินแล้วทำไมถึงมีคนดูเยอะนะครับ ผมเองก็ จนกระทั่งตอนหลังผมมาดูนะครับว่าเอ้ยเวลาเราดูคนอื่นเขากินเนี่ยมันก็น่าอร่อยเหมือนกันนะก็เลยลองมาทำดูบ้างครับ อร่อย ไอ้โต๊ะข้างๆมันมีปัญหา มันเห็นผมกินแล้วอัดคลิปไปด้วยมันมองหน้าฮะ เล่นแม่งเลย อ่ะเดี๋ยวดูนะไอ้คลิปโต๊ะข้างๆ สองไอ้สองคนคนหนึ่งใส่แว่นน่ะคนหนึ่งแม่งเป็นเซียนหวย อีกคนหนึ่งแม่งเป็นเซียน เซียนกระเพาะปลานะครับ อีกคนหนึ่งฮะ แล้วก็ตอนหลังไปเล่นโสมนะฮะ ตั้งแต่เขาเป็นเซียนกระเพาะปลามาเขายังไม่เคยซื้อกระเพาะปลาได้เลยแม้แต่ตัวเดียวนะแต่เขาบอกเขาเป็นเซียนนะครับเขาบอกเป็นเซียนโสมด้วยตอนหลัง ก็ไม่เคยซื้อโสมได้เลยสักตัวนะฮะ นี่แน่ ร้อนมาก อ่าตอนนี้เราเพิ่งจะออกจากร้านกิมโปมานะครับ เป็นร้านข้าวต้มปลานะครับ ที่เรามาทานเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้เราจะมาจะไปร้านคั่ว ชื่อร้านคั่วตรงนี้ฮะ จะเป็นเกี่ยวกับพวกมันโถผมว่าอร่อยดีร้านนี้ฮะเดี๋ยวลองไปดูด้วยกันนี่นี่นี่ชื่อร้านคั่วนะครับเดี๋ยวลองลองไปดูชื่อร้าน ชื่อร้านคั่วฮะ เพิ่งจะออกจากร้านข้าวต้มปลามานะครับ ก็จะมาทานร้านคั่วที่อยู่ตรงข้ามชาเทียมนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหาร เป็นพวกขนมนะครับ รวมถึงพวกเกาเหลาแบบนี้นะครับ เกาเหลาพวก นี่ เกาเหลาคั่วเนื้อหมักน้ำมันงา ซึ่งตอนนี้ผมกินไม่ลงนะ กินไม่ลงหมอข้าวต้มปลานะ ตอนนี้ผมจะมากินนี่ ซาลาเปาไข่เค็มลาวานะครับ รวมถึงมันโถเนี่ยผมอยากจะมาทานนะ อันนี้สองลูก อันนี้ลูกหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราจะทานกัน ตอนนี้อาหารมาแล้วนะครับ แล้วเราก็กำลังเริ่มทานแล้วนะครับ เพราะว่า อยากกินมากนะครับ เพราะว่า จากดูพระนะครับ พระปลอมเสร็จลามมาข้าวต้มปลานะครับ ลามมาหมั่นโถนะครับ เจ้าร้านคั่วร้านนี้ครับ ผมว่าอร่อยดีนะครับ ส่วนตัวถ้าใครชอบกินซาลาเปาลาวานะครับ แล้วก็หมั่นโถนะครับ มันๆแบบนี้ฮะ นี่แน่ นะครับ ก็ลองมาดูแล้วกันฮะแถว ตอกจันนะฮะ ตอกจันแถวตอกจันนะฮะ แยกชาเทียมนะครับ ของอ้วนๆเนี่ยผมชอบครับ <laughs> ร้อน ต่อไปเราจะกินมันโถนะครับ มันโถ โอ้โหนี่ก็ร้อนนะครับ นี่มันโถมันๆแบบนี้เลยนะครับ เราจะลองจิ้มนมดูนะครับ นี่ อันนี้ผมชอบกิน เพราะมันนิ่มดีอร่อยดีครับ แต่มันโคตรอ้วนเลยผมว่านะผมว่ามาตอนเย็นๆนะ หรือหรือไม่ก็ไปกินช่วงเวลากลางวันดีกว่านะครับกลางคืนแบบนี้แล้ว โอ้โหนม นี่ถ้าแฟนผมเห็นกินแบบนี้นะด่าผมเละ <laughs> ครับผมต่อมาเราจะมากินอันนี้อันนี้อะไรอ่ะ มันมีไส้เปล่าวะ ไส้อะไรวะไส้ครีมอ่ะ อร่อยดี แต่ผมกินมากๆผมว่าผมจะเลี่ยนเอานั้นเนี่ย อย่างหนึ่งอิ่มแล้วด้วย โอเค ครับก็ ซึ่งตอนนี้ผมกินไม่ลงแล้ว สำหรับคลิปวันนี้นะครับตั้งแต่ไปดูพระหลวงปู่เอี่ยมมาแล้วไม่แท้นะครับจนกระทั่งมากินข้าวต้มจบท้ายด้วยร้านอาหารคั่ว คั่วนะฮะคอควายไม่หันอากาศไม่เอกวอแหวนนะร้านคั่วตรงถนนจันทร์นะครับอยู่ใกล้ๆกับชาเทียมนะครับก็วันนี้ผมก็ละเลงเละขนาดนี้นะครับเพราะว่ากินอย่างเดียวนะครับหลังจากที่เราไปดูพระแล้วปอโมโหนะฮะโมโหนะฮะจาก พระที่ดูจากรูปแล้วแต่อย่างว่าฮะพระแท้มันหายากนะครับแต่อย่างน้อยเราก็ได้มาดูเพื่อที่จะรู้ว่าแท้หรือไม่แท้คือถ้ามันแท้หรือไม่แท้มันคาใจไงถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแต่พอเราได้ดูเราถึงได้รู้ว่ามันไม่แท้พอไม่แท้เสร็จปุ๊บสบายใจแล้วกูหาอะไรแดกเลยดีกว่านะครับก็เลยขับรถมานะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากจะติดตามบอยท่าพระจันทร์นะครับก็กด Subscribe นะครับที่บอยท่าพระจันทร์ เอฟ ซี นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับจะได้รับรู้ก่อนคนอื่นนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ